สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมบอนเสือพรานนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามมากๆครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นี่ให้ชมเสือพราน นี่มีหลอดออกมาด้วยหนึ่งหลอดนะครับ ใช้ท่อนะครับค้ำไว้นะครับ เพราะมันต้นใหญ่มากสวยงามมากครับ นี่มีบอนกระดาษด่างนี่ครับ บอนกระดาษด่างคู่กันเลยวางคู่กันสวยงาม นี่ครับ บอนกระดาษด่างนะครับ ราคาแพงมากๆครับ นี่ครับ ก็เพิ่งเคยเห็นแต่ก่อนก็เคยเห็นแต่เสือพรานต้นเล็กๆนะครับ แต่พอมาเห็นต้นใหญ่แล้วนี่ สวยมากนะครับ เหมือนทหารเลย เหมือนลายทหารเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษด่างเล็กนะครับ รุ่นเล็กนะครับ
ต้นนี้อะไรอะไร
นี่รุ่นเล็ก
ต้นประมาณเนี้ยต้นตับตับหนุมานนะคะมีอะไรบ้าง
สวยงามมากๆครับ
ส่วนมากนะมันก็ไม่ได้ปล่อย ถ้าปล่อยก็ไก่มเหสวนนะคะ
ไก่มเหสวนไหมเอ้นี่มีแม่พันธุ์ไหมคะไก่มเหสวน